สนับสนุนโดยทิชชู่อเนกประสงค์แม็กซ์โมเชี่ยวชาญเรื่องซึมซับรับมือได้ทุกงานเช็ด สังคมเราออนไลน์แล้วเมืองไทยประกันชีวิต ข้าวพันธุ์ดี ข้าวไทยสายพันธุ์ดี น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก สีน้ำตาลอมแดงเพราะหมักด้วยปลาสดนานถึง 18 เดือน Pro Education ประกันอนาคตการศึกษาลูกจากธนาคารกสิกรไทย
ทีนี้เมื่ออันนี้โอเคเราก็ต้องเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะไฟอ่อนๆจนกระทั่งไอ้น้ำเนี่ยมันเหนียวอะลูก
อ่ะ ค่ะ
โอ้โห เป็นไงแม่
เนี่ยเราต้องเคี่ยวให้มันเหนียวใช่ไหมคะ
อ๋อให้มันเป็นอย่างนี้
โอ้ยเป็นสายเลย
มันต้องเป็นสายอย่างนี้เพราะแล้วเราก็เอาอันนี้นะลูกใส่
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือเต้าหู้ที่แม่หั่นเมื่อกี้นี่ไง
อ๋อแล้วไปทอด
นี่เราทอดจนแห้งไม่มีน้ำแล้วกุ้งคนไป
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะทอด
ต้องปล่อย ให้มันแห้งค่ะ
อันนี้อะไรคะแม่
นี่กุ้
อ๋อ
งตัวเล็กๆเนี่ยค่ะเราก็มาหั่นเป็น
อืม
อือ
เล็กๆแล้วก็ทอด
ค่ะ
อืม
แล้วก็มาผัดเข้าด้วยกัน
อือหือ
อ่า ทำไมพี่กุ้งไม่เห็นตัวเล็กเหมือนนี้เลยอะแม่
นี่ตอนเกิดมาพี่ตัวเล็กนะแม่ตั้งชื่อว่ากุ้ง
อ๋อเหรอ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นระหว่างทางอะพี่กุ้ง
พี่ก็ไม่รู้แม่ไม่รักแม่ไม่อ้วน
โอ้ยโทษแม่ตลอดนะลูกอ่ะ
แม่ไม่รัก
แม่ชิม
แม่มาคนไหม
ได้
เอามาสนุกสนุกขำๆ
อ่ะ
อดกินกันทั้งกระทะแล้วเนี่ย
<laughs> คนไป
อ่ะแม่จับนี่ไว้ลูก
ค่ะ
อือหือ
เอาแม่เถอะค่ะ
ให้แม่
อ่ะแม่จับไว้นะ
เพื่อความ
ค่ะ
ลูกนะ
ถนัด
ค่ะ
อือหือ
เวลาจับเนี่ยพอเราเอาตะหลิวข้างนี้งัดลงไปข้างนี้ต้องคว่ำนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดันทางนี้ไปลูกแล้วก็คว่ำอย่างนี้
อ๋อ
คนกันอย่างเงี้ย
ทำให้ไอ้ตรงนี้มันถูก้นกระทะด้วยเพราะนี่ไอ้น้ำเรานี่มันเหนียวแล้วไงลูก
อ๋อเพราะมันอยู่เดี๋ยวมันอยู่
อือหือ
ใช่เดี๋ยวมันจะไหม้ก้นกระทะลูก
ติดกระทะอ๋อ อ๋อโหแค่เทคนิคนะมีนะ
ทำกับข้าววิธี ผัดวิธีอะไรเนี่ยก็ต้องดูเพราะงั้นคนก็จะดูรู้ว่าเราทำกับข้าวเนี่ยเป็นหรือเปล่า
ค่ะ
อ๋อ โอ้ตายแล้วถ้าหนูจะมีผัวหนูต้องมาเรียนทำกับข้าวกับแม่ละ
<laughs> อ้าวแม่เขาบอกเสน่ห์ไปจวักนะแม
คิดมีเหรอ่คิดมี
จริง คิด อ้าวไม่ควรมีเหรอ
เดี๋ยวนี้มันไม่รู้
เป็นไงแม่
เป็นไงมันควรมีไหมคะแม่
คนมีไหมแม่มะ
ถ้าแม่เป็นสาวตอนนี้แม่ไม่มี
เหรอ
แต่แม่ไม่ทันแล้วนะแม่มีลูกตั้งห้าน่ะ
ก็นั่นน่ะสิก็บอกตอนนี้
แล้ว เหรอถ้าตอนนี้อย่าไปมีเลยเหรอคะแม่
<laughs>
ไม่เอาอะ
เหรอ
ใช้เงินคนเดียวดีกว่าใช่ไหมแม่
ถามกุ้งสิ
อ้าวพี่กุ้ง
ถามทำไมชีวิตพี่เศร้าอย่าไปถามเลย
เอาไหมอ่ะ
ถามกุ้งว่ากุ้งแต่งงานเถอะ
ชีวิตพี่มันเศร้า
กุ้งก็บอกว่าอะไรไหมโอ้ยแม่ขี้เกียจเลี้ยง
เออ เลี้ยงผัวเหรอคะหรือเลี้ยงลูก
เออ
พูดให้มันนุ่มนวลหน่อยเลี้ยงสามี
อ๋อ สามี
<laughs> เป็นไงเป็นไง
คือมันยาวอะสามี
ใช่ไหม
ผัวเดี๋ยวจบกันไป
แล้วก็
แต่จริงๆพี่ว่าตอนนี้พี่ก็บ้านพร้อมรถพร้อมนะ
เออ
เหลือขาดคนเท่านั้นเอง ใช่ไหมแม่
กางเกงในยังวางพับให้มันเลยอะ
<laughs> เตรียมพร้อมขนาดนั้น
แม่ คนสมัยโบราณเขานุ่งให้เลยนะ
นุ่งให้เลยเหรอ
เป็นไง
เหรอฮะผัวเราเป็นอัมพาตเหรอคะแม่
ไม่พอเสร็จแล้วก็ยังต้องออกมาทำกับข้าวให้อีก
นั่นน่ะดิ
พอสามีไปแล้วก็ต้องมาเลี้ยงลูกอบรมลูกให้ดีอบรมลูกไม่ดีเขาว่าแม่มันเลี้ยงไม่ดี
แต่ไม่เคยว่าพ่อเหรอ
ไม่ว่า
ทำไมนะ
พ่อมันวิเศษ
ประชดประชันนะเนี่ย
ตายแล้วไม่เป็นไรขอโทษนะ
ว่าไปยันหลุมจริง
ๆ
ดูดีแล้วแม่
ชิมสิลูก
เลิศนะ
ชิมชิมชิมอันนี้ช้อนกลาง
ค่ะ
เนี่ย แม่ลองชิมไหม เป็นไงคะแม่อร่อยโอเคเลยเหรอ
โอ้ยหนูว่าช้อนมันไม่พอ
อร่อยใช่ไหม
มันเข้าปากไม่ได้เดี๋ยวปากกว้างหมดของเราเก่าเราก็กว้างอยู่แล้ว
เฮ้ย แม่มีพวกเก่าเราก็กว้างอยู่แล้วเก่าเราก็งงเลย
หนูอยากเอาชนะพี่โหน่งวสันต์อุตมะโยธินให้ได้
อย่า
คิดว่าแกจะเล่นได้ไหม
พี่ว่าฝึกบ่อยๆเล่นได้มันอยู่ที่น้ำหนักพี่ว่าเมื่อกี้ที่พี่เล่นได้เพราะ
โอ้โทษทีครับโทษทีครับ
คุยเรื่องฮูลาฮูปอยู่เลยเนี่ย
ทำไม
ก็จริงๆแล้วมันบางทีมันสำคัญที่น้ำหนักนะ
แต่มันดีนะ
ได้ออกกำลังกายไง
ใช่
โอเคแต่ที่สำคัญกาละแมนี่เป็นนักเขียน ออกหนังสือมากี่เล่มแล้วจ๊ะ
17 เล่มค่ะ
17 เล่มเหรอ
ชอบเขียนหนังสือหรือไงหรือว่า
ใช่
เป็นประสบการณ์หรือว่าอะไร
คือหนูเขียนมาตั้งแต่ประมาณแบบไดอารี่เริ่มเขียนไดอารี่ตั้งแต่ป .5 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แปลว่าชอบส่วนตัวนะ
ใช่แล้วก็มาเริ่มออกหนังสือจริงประมาณ 7-8 ปีที่แล้วก็ออกมาปีละเล่ม2เล่มบ้างปีบางเล่มฟิตๆหน่อย3เล่มก็มี
แบบที่เขียนนี่เป็นอะไรเป็นนวนิยายหรือว่าเป็นแบบว่า
ส่วนใหญ่คือหนูเขียนคอลัมน์ส่งพวกตามนิตยสารแล้วก็เอามารวมเล่ม บางเล่มก็เป็นเล่มแปลบ้างแล้วหนูก็ทำหน้าที่ edit คือแบบว่ามีคนแปลภาษาไทยแล้วหนูก็มา edit ให้มันแบบมันขำสนุกสนานแซ่บๆขึ้น
สไตล์กาละแม
อะไรอย่างเงี้ย
นี่แต่ปัจจุบันมีอีกเล่มแล้วนี่ล่าสุดนี่ล่าสุดผู้หญิงร้ายผู้ชายรักใช่ไหมอันนี้
ภาคสอง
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 Why Men Marry Bitch
ผู้ชายแต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่ดี
แปลเป็นไทยด้วยทำไมผู้ชายถึงชอบ
แต่งงานกับผู้หญิงร้าย
กับร้าย
ดี
ผู้หญิงหวานไม่ชอบเหรอ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ดีนะ
เลว
แล้วนี่แปลหรือว่าด่าหรือว่า
ไม่ bitch นี่ก็ออกแค่ร้าย ทำไมชอบแต่งงานกับผู้หญิงแรงๆอะไร
แรง
ก็นี่ไงคืออย่างที่บอกคือเขียนไว้ข้างบนต้นเลยบอกว่าทำไมแบบผู้หญิงแสนดีอ่ะ
ถึงแห้งเหี่ยวอยู่บนคานขอเขียนอย่างนี้ทำไมผู้หญิงแสนดีถึงแห้งเหี่ยวอยู่บนคานทำไมผู้หญิงร้ายๆกลับได้แต่งงานอย่างมีความสุขและวิธีพลิกชีวิตสาวโสดที่เหงาไปสู่เจ้าสาวในฝัน
อย่างนี้ กำลัง ถามว่ามันเป็นเหตุผล
อะไรเป็นแรงบันดาลใจจ๊ะ
คือร้ายที่ว่าคือไม่ได้ร้ายตบตีหรือร้ายด่าทอหรือจิกหัวตบอะไรเงี้ยไม่ใช่
ร้ายเพศไหน
ร้ายแบบเป็นตัวของตัวเอง สวยๆอยู่ได้แคร์ผู้ชายมาก
เดี๋ยวแสดงว่าเล่มนี้นี่สำหรับผู้หญิงผู้ชายอ่านได้ไหม
ผู้ชายหนูบอกเลยว่าเหมาะสำหรับผู้หญิงที่ไม่อยากขึ้นคานแต่ถ้าผู้ชายไม่อยากแต่งงานให้เผามันซะ
เอาสิเอาสิ
เพราะถ้าผู้หญิงได้อ่านกันทั่วประเทศหนูคิดว่ามีผัวกันทั่วหน้า แล้วนี่ถ้าหนูเจอหนังสือเล่มนี้ก่อนนั่นหมายถึงว่า หนูมีผัวไปแล้ว คือเขาจะบอกถึงวิธีเลยว่าอะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำอะไรที่ผู้ชายบอกแล้วว่าเฮ้ยทำเนี้ยไม่มีวันขอแต่งงานด้วย
ดีจัง
ยกสักอันได้ไหมยกสักอันได้ไหมผู้ชายไม่ขอแต่งงานแน่
คือแบบสมมติเนี่ยอยากเจอตอนคืนตลอดคิดถึงตลอดถ้าผู้ชายโทรหลัง 3-4 ทุ่มนั่นหมายถึงว่ามันอย่างเดียวก็คือว่ามันอยากจะฟันเราเท่านั้น 3-4 ทุ่มมันเหรอคิดถึงตัวเอง
ฝรั่งพูดเหรอ
ฝรั่งเขียน
ฝรั่งบอกแล้วถ้าผู้หญิงวิ่งรี่ไปหาผู้ชายนะนั่นหมายถึงว่าเราเสิร์ฟ delivery ถึงบ้าน
พร้อมที่จะให้
พร้อมเลย
แม่บอกนี่หมายถึงว่าถ้าเกิดผู้ชายโทรมา 3-4 ทุ่มแปลว่ามันต้องการจะฟันเราแต่ถ้าเกิดเรา delivery ถึงมันแปลว่ามันก็จะไม่มีวันแต่งงานกับเราเพราะว่ามันรู้สึกว่าเราง่ายเกินไป
ถูกต้อง คือเขาผู้ชายคือสัตว์เพศแบบต้องล่าไงเป็นนักล่าถ้าผู้หญิงมาเป็นกวางตายอยู่หน้าบ้านเอาศพฉันไปสิคะ
ง่ายไปง่ายไป
เบื่อเบื่อ
มันไม่ภูมิใจ
พี่กุ้งตี 3ไปนอนหน้าบ้านเลย ผู้ชายออกมาเขี่ยออก มันขวางเอาตีเขี่ยแล้วก็เดินออกไป
ต้องอ่านเล่มนี้ต้องอ่านเล่มนี้กุ้ง
เรียบร้อยเรียบร้อย อะไร
เขากำลังคุยโหเรื่องนี้มันมากเฮ้ยก็บอกผู้หญิงมันต้องเชื่อมั่นตัวเอง
ผู้หญิง
นี่เขาออกหนังสือเล่มใหม่มาแล้วเนี่ย
นี่ตอนออกไปอ่ะไปได้อาจารย์
อาจารย์พิเศษ
ได้แล้ว
คณิตศาสตร์พอสอนไปสักพักหนึ่ง เราก็มองปุ๊บอาจารย์น้ำตาไหล
ทำไมอ่ะ
น้ำตาไหลเรื่อง
เราก็ถามว่าอาจารย์เป็นอะไร
ลมพัดตาปะ
ใช่ลมพัดตา
เฮ้ยมาเล่าทำไมเล่าทำไม
ทำไมเฉลยเร็วอ่ะ
เขาร้องไห้จริงป่ะ
เขาร้องไห้เขาเสียใจเขาบอกว่าเขาก็มีปัญหาว่าเขามีแฟน แต่นี้เนี่ยเขาอยากให้แฟนเนี่ยบอกจะแต่งงานสักทีทำยังไง
ให้มาขอแต่งงานทันทีนึง
เขาคบกันมา30 ปีแล้วคิด
30 ปี ไม่ต้องแต่งแล้ว ไม่ต้องแต่งแล้วอยู่กันไปเถอะ
แต่ว่าเขาก็บอกว่าไม่รู้จะทำไงเขาก็ร้องไห้เสียใจ
อยากให้ผู้ชาย
เป็นอาจารย์ของ
ไปเรียกมาเจอกาละแมนี่
นี่เขา
นี่
ไปเรียกมาเจอกาละแมเลยเรียกมา
อาจารย์
อาจารย์มาเลย
โอ้โห
อ้าวนึกว่าใครที่แท้ก็คุณจ๋ายศศินีเพื่อนสาวซีปึกของคุณกะละแมนั่นเองช่วงหน้ารับรองมีเรื่องแซ่บๆที่สองสาวจะมาเผากันชัวร์ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ช่วงตอกย้ำความอร่อยตอกย้ำด้วยคาร์เนชั่น มาถึงช่วงอร่อยขั้นเทพประจำย่านกับคาร์เนชั่นกันอีกแล้วนะครับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วครับที่เราจะอยู่กันที่ท่าพระจันทร์ครับส่งท้ายกันด้วยร้านนี้แหละครับท่าพระจันทร์ครับ สวัสดีครับพี่เล็กครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เล็กครับเดี๋ยวบอกต่อความอร่อยกันมาเยอะมากๆเลยครับบอกว่าเพนเน่ต้มยำแห้งของที่นี่รสชาติอร่อยขั้นเทพเลย
ค่ะ
อยากจะขอเคล็ดลับสักนิดได้
อ๋อได้ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะเราก็ใส่น้ำมันนิดนึงแล้วก็นำปลากุ้งปลาหมึกใส่ลงกระทะนะคะเห็ดฟางนะคะพริกเผานะคะก็ใส่เพนเน่ลงไปนะคะใบมะกรูดพริกสดแดงเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็เคล็ดลับความอร่อย ก็คืออยู่ที่นมข้นจืดที่มีคุณภาพเพื่อความหอมมันกลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะ ก็คลุกให้เข้ากันนะคะพอร้อนได้ที่ก็นำมาใส่จาน
อร่อยมากรสชาติจัดจ้านเข้มข้นอร่อยขั้นเทพจริงๆอย่างนี้แก้วก็ต้องขอมอบประกาศนียบัตรอร่อยขั้นเทพแล้วก็ gift set จากคาร์เนชั่นให้เลยครับสำหรับคุณผู้ชมที่มาชิมเมนูเพนเน่ต้มยำแห้งนี้นะครับแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับเมนูนี้นะครับส่งมาตามเว็บไซต์ด้านล่างนี้นะครับถ้าเกิดภาพของคุณโดนใจเรานะครับมีสิทธิ์รับเงินรางวัลไป 5,000 บาทเดือนละ3รางวัลเลยนะครับมานั้นรีบๆส่งกันเข้ามานะครับ สนับสนุนโดยตอกย้ำความอร่อยตอกย้ำด้วยคาร์เนชั่น
สนับสนุนโดยดีน่างาดำ2เท่ามิราแคล13ใหม่มาม่าหมูสับต้มยำน้ำข้นมันซีดจี๊ดแซ่บ ยาโยอิ อาหารสุนัขเพชรดิกรี แบรนด์รังนกแท้
มันเนียนมาก แล้วกี้นี่มันยังโทรมาถามว่า
อะไรเนียนอะไร
เป็นยังไงอะไรการสนุกไหม แล้วถามว่าอะไรการอะไรหรอ
เอาตกลงรู้จักสนิทกันเหรออ๋อนี่มาเซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์เขา
ใช่
โอ้
มาขอคำปรึกษา
ปรึกษาอะไรนี่จะแต่งแล้วโว้
เดี๋ยวนี่ แม่แล้วไปสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
สนิทกันสัก2 ปีเนาะ
ประมาณ2 ปีค่ะไม่นานมาก
ก็คือแบบแต่จริงๆก็คือรู้จักกัน นี่จะบอกว่าแม่เขาชื่อมายุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวช อาจิบมาก แม่เขาเท่านั้นเนี่ยนั่นเอง
นี่
รู้จักกันมา
ค่ะ
กาละแมเนี่ยถามนิดนึงนะในฐานะที่เป็นเพื่อนสนิทกันนะรู้ไหมทำไมกาละแมถึงยังเป็นโสดตอนนี้
นี่ไง
อยากรู้จังเลย
ให้มัน
ให้เขาตอบสิ
แปลมาสองเรื่อง
แปลมาสองเรื่องทำไม
เอาละ
หรือเขาไม่บิช
จริงถูกต้อง
เป็นคนดีเกินไป
ไอ้เธอก็ดูแรงใช้ได้นะ
ไม่บิชคอจริงเหรอ
ไม่จริงๆเป็นคน
เป็นแบบ
เป็นคนอ่อนแสนดีจริง
จริง ๆ แล้วกาละแมชอบผู้ชายแบบไหน เพราะว่าจริงๆ แล้วมีคนมาจีบเขาหลายลักษณะมากนะหลายลักษณะมากนะ
แบบไหน
เรียบร้อยเลยก็มีนะเรียบร้อยเลยก็มีเฮฮาบ้าบอก็มี
เจ้าชู้เจ้าชู้
ฮิปฮอปก็มีไอ้ตกลงคุณแนวไหนเนี่ยแนวไหนเนี่ย
เชิญอินนี่มาถูกตัวจริง คุยกันเมื่อคืน
คือมีอยู่สองอย่างพี่แมนเนี่ยถ้าไม่ตัดสินจากภายนอกก็จะตัดสินจากภายใน
ข้างในนี่คืออะไร
คือให้มันรู้สึกว่ามันเจ๋งอะเจ๋งจากข้างในแต่ไม่ใช่มาโชว์พาแบบเอ้ยก็เจ๋งอะไร
รู้สึกว่าเจ๋งจากข้างใน
ไม่ชอบพวก show off
ไม่ชอบ
ไม่ show off ไม่ show off
ภายนอกนี่คือหน้าตาดีอย่างเงี้ย
เขาไม่ต้องหล่อแต่ว่าต้องแบบแต่งตัวเขาจะไปให้ทางให้ความสำคัญกับเสื้อผ้าอาภรณ์มาก
รสนิยม
ทางนี้
หน้าผม
หน้าผมเสื้อผ้านี่มานี่มา นิยมฉันเจอหลังเวทีแล้วฉันว่าฉันเจอแล้วแก
นี่แต่งตัวไปขี่ม้าเลยนะเนี่ย
ขนาดเส้นดองยังยัดข้างใน นะครับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับแปรงสีฟัน Salt Active Gum Care
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่า
โกลิโกโปเตโต้สปิกกี้
เมืองไทยประกันชีวิต
อาหารสุนัขเพชรดีกรี
ข้าวไทยตราพันดี
นมอเล็กต้าร้อย
แบรนด์รังนกแท้
ติ่มซำจากสุรพลฟู้ด
น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
ทรีบอร์ดแบน6เมก
ธนาคารกสิกรไทย
ยาอมแก้ไอตราตะขาบ5ตัว
โยเกิร์ตดัชชี่
ยาธาตุสี่ตากิเลน
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผ่านไปแล้วกับ 70 Show Retro Return Concert ที่คุณผู้ชมได้สนุกสนานกับศิลปินและเพลงโดนใจแบบ non-stop ซึ่งเงินทั้งหมดจากการจำหน่ายบัตรและเงินบริจาคได้มอบให้แก่สถาบันการแพทย์สยามินทราธิราชศิริราชพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันทำบุญครั้งนี้ครับ
มีเมียยัง
ยังไม่มีครับตอนนี้
ชอบหญิงสไตล์ไหนชอบหญิงสไตล์ไหน
ชอบคนแก่ครับ
ได้กิ้งกาแล้วไม่ต้องเช็คกิ้งกาละเลยกิ้งกือกิ้งกาเลยกิ้ง
ใช้ได้ไหมเนี่ย
ใช้ได้
กิ้งกาละ
ติ๊กติ๊กติ๊กเอาว่าเล่นซ้ำๆไปเรื่อยๆมันจะเงียบได้
เขาบอกว่าเป็นแชมป์วิดพื้นประจำห้องเลย
ไหนท่าไหนท่าไหนเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่โยคะนี่โยคะ
เก่งว่ะตบมือหน่อยเร็วตบมือ